สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มือกล้อง
สวัสดีค่ะ สาวน้ำยืน
<laughs> ย้านว่าบ่ทักทายพี่น้องเอ้ยเนาะ ทักทายกัน มื้อนี้ช่วงเที่ยง แดดฮ้อนๆ แล้วทางบ้านแพง โกสุมพิสัย สารคาม เป็นจั่งใดแน่น้อพี่น้องเอ้ย
ทางอุบล
ทางอุบลแดดฮ้อน
ช่วงเที่ยงๆ แดดฮ้อน แดดแฮง
แม่น
แต่ทางบ้านแพงโกสุมพิสัย
แม่น
ม่วน
สิม่วนแม่นบ่นี่
ม่วนซั่น
ม่วน นี่ นี่ พร้อมแล้วฟรีคอนเสิร์ตช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัย
นั่น
บอสโจเริ่มไลฟ์สดแล้วนี่ ป๊าด แดดคือกันไหม
แดดคือกัน แต่ว่าทางนี้ฮ้อน ทางพุ้นม่วน
หากันฮ่มนำแน่เด้อพี่น้องพุ้นน่ะ เห็นบ่ เออ หากันฮ่มนำแน่ว่าซั่น
คือบอสโจเพิ่นบอกไว้เนาะ
แม่น
หลังจากที่บ้านป้า
ค่ะ
ก็คือพี่สาวพ่อสงกรานต์
ค่ะ คุณป้าสองท่าน ไฟไหม้บ้านเพิ่น
แม่น ประสบอัคคีภัยคือไฟไหม้บ้าน
แม่น
แล้ว ค่ะ บอสโจบอกว่าช่วยคนอื่นก็ช่วยมาเยอะ
แม่นค่ะ
มีป้าเจ้าของ
ค่ะ
เคยเบิ่ง เคยแยง เคยดูแล
แม่น
บอสโจแล้วก็เอื้อยๆ น้องๆ
ไปเล่นไปกินอยู่บ้านป้า แม่น ว่าซั่นเถาะ
เวลามีงาน พ่อสงกรานต์กับแม่สุภาพก็เอาไปฝากไว้จังซี่
เอาไปฝากเล่นอยู่หั่น กินอยู่หั่น นอนอยู่หั่น
ซอยคนอื่นมาหลาย อันนี้
ซอยป้าเจ้าของ
ป้าเจ้าของ
ค่ะ
เลยจัดเป็นคอนเสิร์ตการกุศล
แม่นค่ะ เป็นฟรีคอนเสิร์ตเนาะเป็นฟรีคอนเสิร์ตนะคะ
แม่น
เบิ่งหน้างานก็ได้ เบิ่งฟรี ชมออนไลน์ทั่วโลก มีน้ำจิตน้ำใจพี่น้องกะหยิบยื่นแบ่งปัน กะหยิบยื่นแบ่งปันตามที่พี่น้องสะดวก
เพิ่นก็จะบอกช่องทางการร่วมทำบุญ
แม่น แม่นค่ะ
แต่ว่าเฮาสองคนนี่ร่วมทำบุญไปแล้ว
ค่ะ
1,000
ก็ได้ฝากใส่มือบอสโจไปซอย
หน้าเวที
ตามกำลังเนาะพี่น้องเนาะ
หน้าเวทีที่บ้านนาเจริญ
แม่น
เดชอุดมนั่นก็
ค่ะ แม่นค่ะ
ฝากบอสโจไปแล้ว เพิ่นก็ว่านี่ล่ะ ค่ะ พวงมาลัยนี่ก็สิเอาให้เพิ่นคือกันเพิ่นว่า
แม่น กับแม่นอีหลีนี่เด้ นี่เด้ เนี่ย เห็นบ่
เห็น
ก็คือเงิน
ในตะกร้านั่น
เงินทิปหน้าเวทีนะคะ ก็มอบให้ แล้วก็
เอ๊ะ นี่แบงค์พัน แบงค์พันเฮาอยู่บ่
<laughs> บ่ฮู้ล่ะ จักแม่นบ่แม่นล่ะ ก็สิแม่นบ่จักเนาะ แต่ว่าเฮาฝากไว้แล้วเนาะ
มีรูปในหลวงนี่แบงค์พันเฮาคักๆ เลย
สิจำได้แม่นบ่ เออ มีรูปในหลวงนี่แม่นบ่ เออ ของเฮาคักๆ ว่าซั่น เอากันนั่นล่ะ ก็ถือว่าเฮาก็ซอยกันคนละนิดละหน่อย พี่น้อง น้ำจิตน้ำใจ เนี่ย ขอมอบทิปที่ได้จากหน้าเวทีทุกบาทให้กับผู้ประสบภัยครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้เพิ่นว่าเพิ่นตั้งตนเนาะ ความซอยเหลือ
แม่น
ของเพิ่นกับซ้อนุช
แม่น
นี่ล่ะ 30,000 บาท เพิ่นว่าเนาะ อ้าว ก็ถือว่าซอยเหลือซึ่งกันและกัน
แม่น
เราก็เห็นอีก มื้อนี้อาจจะมีการมอบนะ ก็คือเฮียธนพัฒน์ โรงไม้โรงเลื่อยนะเนาะ ที่อยู่วังหิน ศรีสะเกษ ฝากบานประตูเบื้องต้นสามบานบักใหญ่ ฝากผ่านไอ้คำมอดไปให้มื้อนี้ น่าจะมีการทำพิธีการมอบบนเวทีหยังซี้เนาะ
เอ๊ะ ถ้าเฮาไป
ค่ะ
ไปเป็นลูกค้าเฮียธนพัฒน์นี่เพิ่นสิลดพิเศษให้เฮาอยู่บ่เหรอ
ก็ต้องไปคุยกับเพิ่น
ประมาณบานละ 18,000 ลาวก็สิ
เหลือ 2,000
เหลือ 20,000 ประมาณนี้บ่ จังได๋
โอ้ย 18,000 เหลือ 20,000 ว่าซั่น เพราะว่าอันนี้ก็จั่งว่ากันพี่น้องเอ้ย เพราะว่า
เป็นคนมีน้ำใจ
เพิ่นเป็นคนใจดีอยู่แล้ว
ใจบุญเนาะ
แม่น
โอ้
มีโอกาสได้สร้างบ้านก่อน จั่งสิไปหันอาศัยไปเพิ่งเพิ่นนะคะ แต่ตอนนี้บ่ทันมีโอกาสได้สร้างบ้านพี่น้องเนาะ
โอ้ เป็นคน
สร้างบ้านนี่ก็
ใจดีแฮง
สร้างบ้านนี่ก็บ่ยากเด้
แม่น
ก็ศรีสะเกษสร้างบ้านนะเห็นบ่
โอ้
ครบวงจรคือหยังนี่
พ่อสร้างบ่
อยู่กับอีหล่าอุ๋งอิ๋งนี่เนาะ FC
เอ้า พ่อสร้าง ผมอยากได้หลังคือของอีหล่าเลยนั่นน่ะนะ
เฮ็ดให้ฟรีได้บ่
บ่แม่นจัก 4-5 หมื่นพอเฮ็ดได้อยู่บ่พ่อสร้าง
เห็นแล้วเป็นคนใจดีบ่ โอ้ย พี่น้องเว้าไปเรื่อยๆ อรรถ เอ้า นี่เราเว้าเรื่องงาน
เรื่องบุญ เรื่องคนใจดีเอามาเว้ามาหยอกมา
แม่น ค่ะ
เว้านัวหัวม่วนสู่กันฟังก็คือกับงานมื้อนี้ล่ะ
ค่ะ
เห็นว่า
แม่นเนี่ย
งานผู้ประสบอัคคีภัยที่บ้านแพงเนี่ย
ฟรีคอนเสิร์ต
เป็นฟรีคอนเสิร์ต เห็นว่าบอสโจเพิ่นโพสต์บอกว่า นายอำเภอโกสุมพิสัยก็จะมาร่วมงาน
จะมาเปิดงาน
แม่นบ่ ใช่
จ้า ฟรีคอนเสิร์ตช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยเนี่ย เพิ่นไลฟ์สดแล้วนะคะ
อยู่โรงเรียนบ้านแพงสาวน้ำยืนมื้อนี้
พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว สนามกว้าง สะดวกสบาย ไปเบิ่งกัน ไปเบิ่งไปม่วนนำกันพี่น้อง ทีมงานนี่เพิ่นขนไปอะยะเลยเด้ บ่ว่าจะเป็นสาวน้อย ทีมงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ผู้ใดสะดวกก็ไป ก็คือหม่องนี้นี่เป็นน้ำจิตน้ำใจแล้วแต่ไผจะไปแม่นบ่ แล้วก็มีทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ แล้วก็มีอ้ายแมนมณีวรรณ ขาดบ่ได้อีหล่าอุ๋งอิ๋งกับพ่อโจนะคะ ต้องขึ้นเวทีพบปะกับพี่น้องได้ม่วนนำกันนะคะ แล้วเพิ่นจั่งจะไปต่องานมื้อแลง
ที่เขื่อนอุบลรัตน์
แม่นบ่คะ
แม่น เขื่อนอุบลรัตน์
อยู่ขอนแก่นบ่
บ่ไกล บ่ไกล
บ่ไกลแม่นบ่
เขื่อนอุบลรัตน์ใกล้ๆ แม่น
อำเภอ
จากโกสุมไปขอนแก่นก็ 30 โล จากขอนแก่นไปอุบลรัตน์ก็ประมาณ 40 โล บ่เกินบ่เกิน
แม่นบ่
80 โล
ก็ม่วนกันก่อน อยู่บ้านเจ้าของก่อน แม่น คือว่าเนาะ นี่เด้ บ้านนาคำ
แม่น
บ้านนาคำนะคะ มื้อแลงนี่
ตำบลนาคำ อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น บรรยากาศดีๆ เด้แถวนั้นนะ ตอนแลงๆ อากาศดี
ค่ะ
เพราะว่ามันใกล้เขื่อนเนาะ สาวน้ำยืนเนาะ
อากาศเป็นตาเย็นสบายเนาะ
เคยพาสาวน้ำยืนไปแวะกินข้าวอยู่แถวนั้นเทื่อนึง
แม่นบ่
แม่น ตอนนั้น จำบ่ได้ เฮามาจากหนองบัวลำภู
จำบ่ได้
เฮามาแต่อันนั้นเด้ เชียงคานเด้
จ้ะ เป็นคนที่ลืมง่ายแม่พี่น้อง
พาไปไสบ่เคยจำได้จักเทื่อ
เป็นคนที่ลืมง่ายค่ะ
คันพาไปปล่อยนี่กลับบ้านบ่ถืกเด้พี่น้องนี่
ถึงงานแล้วครับนี่ ยิ่งใหญ่มาก เวทีใหญ่ และระบบเสียงวงใหญ่ กับฟรีคอนเสิร์ตรวมน้ำใจช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัย จัดขึ้นที่สนามโรงเรียนบ้านแพง ตำบลแพง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะ สาวน้อยลำเพลินโชว์
เพชรลำเพลินนำเด้มื้อนี้
อ๋อ ของ
วงของพี่พร ของผู้ใหญ่บ้านสายจวด
คำว่าพี่น้องเนาะ ก็คือซอยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ แม่นมณีวรรณ งานเริ่มเนี่ย งานเริ่มนี่ละ ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายไปนี่ละ พี่น้องคะ ฮอด 5 โมงแลงเด้อค่ะเด้อ ไปม่วนไปม่วนม่วนนำเพิ่นนะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพง โดยบอสโจนำทัพว่าซั่น ว่ามันสิออกรบแม่บอสโจก็ได้ นำทีมซั่นตั๊วเนาะ <laughs> นำทัพเพิ่นว่า เครื่องเสียงพุ้นน่ะ MK Studio เวทีเพชรลำเพลิน โดยผู้ใหญ่บ้านมานะชัยนะ ไลฟ์สดโดยทีมบ่าวผู้ไทยเพิ่นว่า ป๊า จัดคักสุดยอดเนาะ
นี่ละ ประมาณเที่ยงๆ บ่ายโมง จ้ะ ฮอด 5 โมงแลงพี่น้อง
จ้ะ
ก่อนไปม่วนนำกันทั้งอุบลรัตน์ พี่น้องทั้งอุบลรัตน์ก็มาร่วมบุญได้เด้นี่ แล้วก็จะตามกลับไปที่อุบลรัตน์
มาตากแดดก่อนเนี่ย
แม่น มาตากแดด
ผิวจะได้สวยๆ <laughs> ผิวจะได้สวยๆ พากันมาตากแดดยามกลางเว็นก่อนว่าซั่นเนาะ ผิวจะได้เป็นสีแทน อิหยังแทนว่าซั่น
ดำมาแทน สีดำแหล่มาแทน <laughs> สีขาวหายเบิด เดี๋ยวสิสีแหล่มาแทน
สีแหล่มาแทน
เอาข่าวบุญข่าวทานมาฝากกันพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะก็นี่บอสโจเราเป็นคนใจดี
จ้า ค่ะ
อีหล่าก็เป็นคนใจบุญ
แม่นค่ะ นะครับ ร่วมบุญกัน
เห็นพี่น้องทางบ้านแพง โดยเฉพาะป้าเนาะ
ค่ะ
พี่สาวของพ่อสงกรานต์ประสบปัญหาอัคคีภัยหรือไฟไหม้
ค่ะ
บอสโจ
ร่วมด้วยช่วยกันพี่น้อง
แม่น ก็เลยจัดคอนเสิร์ตการกุศลให้ เอ้า
ค่ะ
ผู้ใดอยากร่วมบุญก็เบิ่งใน
ไลฟ์สดนะคะ แม่น หรือไปหน้างานก็ได้เนาะ
แม่น ป้อนหน้างานก็ดีเนาะ
<laughs> ขอบคุณค่ะพี่น้องค่ะ ถือว่าบอกข่าวบุญเด้อค่ะเด้อ แล้วก็ออนซอนกับบอสโจเพิ่นเนาะ เพิ่นได้มาเท่าใด หน้าเวที ทิปหน้าเวที เอามอบให้ป้าเบิดเลยนะคะ เอ้า ขอบคุณค่ะพี่น้องที่ติดตามคลิปแรกของมื้อนี้ เดี๋ยวจั่งพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ อยู่ดีมีแฮง ฮักแพง แบ่งปันค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้ย
แล้วแต่เนาะ แต่ละมื้อเนี่ย
พี่น้อง จักอีหยัง ไปกินน้ำแข็งใสมาพี่น้อง ขนาดเสียงบ่มี ไปกินน้ำแข็งใส